สวัสดีครับ วัดพระบรมธาตุวรวิหารจังหวัดชัยนาทแห่งนี้ เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญจากทั่วประเทศ ที่ใช้ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำไปใช้ในพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา หรือพระราชพิธีศรีสัจจปานการหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ติดตามได้ในรายการฟ้าห่มดินวันนี้ครับ
วัดพระบรมธาตุเป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน แล้วก็เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยศรีวิชัยที่มีหลักฐานก็คือพระบรมธาตุเจดีย์เป็นศิลปะของลังกากล่าวว่าสร้างโดยเจ้านครศรีธรรมราชพระเจ้าศรีธรรมโศกราชยังได้รับการบูรณะจากเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาหลายยุคหลายสมัยพระแม่จามเทวีก็มาบูรณะพระมหาธรรมราชาริไทย แห่งกรุงสุโขทัยพระเจ้าอู่ทองมาสร้างอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ประพาสที่วัดนี้หลายครั้งแล้วก็ยังมี สถานที่รับรองคือพระพารับเสด็จรัชกาลที่ 5 ในหลวงร.9 เสด็จหลายครั้ง บ่อน้ำพุทธมนต์เนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่มีความสำคัญ ในการ งานพระราชพิธีที่สำคัญคือการถือพิพัฒน์ สัตยาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว1 ใน 19 แห่งในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นนำแหล่งน้ำในเมืองไทยถึง108ทั่วประเทศเอาไว้เป็นศูนย์รวมที่วัดนี้ก็เป็นสถานที่ประกอบพิธี เสกน้ำมันก็หลายวันนะซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยมีความผูกพันกับวัดเนี่ยท่านเสด็จมา หลายครั้งตั้งแต่สมัยที่พระองค์ท่านเป็น สยามกุฎราชกุมารเป็นรัชทายาท ก็อาตมาก็ตั้งจิตอธิษฐาน ก็ให้ พระสยามเทวาธิราชและเหล่าเทวดา ที่ปกป้องคุ้มครองรักษาประเทศชาติศาสนาปกปักรักษาให้พระองค์ท่านนั้น ได้ มีพระพลานามัย สมบูรณ์พร้อมทั้ง มีชัยชนะเป็นขวัญเป็น ร่มโพธิ์ทองของชาวไทย ยิ่งยืนนานสืบต่อไปพระเจริญพร
ติดตามเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน